ต่อมานะผมจะมาอธิบายคำสั่ง add นะครับ มาดูที่ตัวแรกเลยผม add r1, r2 นะผมก็คือการเอา r1 นะครับผม r1 เท่ากับ r1 บวก r2 ครับ สมมติให้ r1 เท่ากับ มีค่าที่เท่ากับ10นะครับผม r2 เท่ากับ20เมื่อบวกกันแล้วนะครับผมก็จะเท่ากับ30ใช่ไหมครับ แล้ว30นี้ จะถูกเก็บใน r1 r1 ก็เท่ากับ30นะครับผมก็คือเอา2ตัวนี้บวกกัน แล้วก็คำตอบที่ได้นะครับ ไปเก็บใน r1 ครับประมาณนี้ครับ ส่วนคำสั่งที่2นะครับ add r1, 55h ผมให้สมมติผมให้ r1 เท่ากับ 0x10 นะครับ ซึ่ง 55h เนี่ยมันก็เท่ากับว่าเป็น 0x55 นะครับ ซึ่งเมื่อเรามาบวกกันแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น 0x65 นะครับผม หรือก็คือ 65h 65h ตรงนี้ผมหรือว่าคำตอบนะจะถูกเก็บใน r1 ก็คือจะเป็น r1 เท่ากับ r1 บวกด้วย 55h ครับ ต่อมาถ้าผมคำสั่งที่3คือ add r1, address 1234h นะครับผมก็คือการ r1 เท่ากับ r1 บวกด้วยค่าใน address 1234h ครับ แล้วก็จะถูกเก็บคำตอบจะถูกเก็บใน r1 นะครับผม ต่อมาครับผม add address 1234h เขียนผิดอีกแล้วอย่างนี้ครับ ก็คือการ address 1234h ครับผมแล้วก็คอมมา r1 ก็คือการ1234h จะเท่ากับค่าใน address 1234h บวกกับ r1 ครับผม แล้วก็คือคำตอบที่ได้นะครับคำตอบนะครับผมจะถูกเก็บใน address 1234h ครับ ก็คือจะเห็นว่าตัวไหนอยู่ข้างหน้าครับผมผลลัพธ์ที่ได้จะไปถูกเก็บในตำแหน่งนั้นครับผม ก็คือถ้าสมมติว่า register r1 อยู่ข้างหน้า r2 อย่างนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็คือจะเก็บใน r1 ครับ ประมาณนี้ครับ